ตูโดนเกียน
กูโดนเกลียน
ภัยพิบัติระดับหมอลำ ลุกขึ้นยืน
กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เยอะเลยเยอะเลย
やれやれだ。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Nine_SOM วันนี้นะครับผมก็อยู่กับการจัดอันดับ tier list Dead Rails นะครับผมเนื่องจากว่าผมก็ได้เล่นเกม Roblox เป็นที่เรียบร้อยนะบอกตรงเลยเลยว่าพวก monster ต่างๆเนี่ยก็เท่าที่เห็นมาก็อยู่ใน tier list ทั้งหมดในนี้เลยนะครับผม monster ตัวแรกก็คือซอมบี้ธรรมดานะตัวนี้คือตัวต้นเกมเลยนะครับผมจะเจอได้ทุกหมู่บ้านเลยนะความว่องไวนี้ก็แบบพอแบบเบาเดินช้าอยู่แต่ว่ามันก็ไม่โหดมากสักเท่าไหร่รับมือได้แบบปกติเลยนะครับผมและตัวต่อไปก็คือตัวที่สองซอมบี้วิ่งไวตัวนี้เนี่ยครับผมความยากอยู่ตรงนี้เลยผมจะเจออยู่ในบ้านแบบสุ่มในหมู่บ้านก็ด้วยนะครับผมหมู่บ้านนี้เจอแน่นอนหน้าตาแบบซอมบี้มันแปลกๆมันโคตรไวมากต่างกับซอมบี้ธรรมดานะแต่เลือดอ่ะมันก็เบากว่าแต่ตีเร็วมากถ้าเกิดว่าวิ่งเข้าไปจู่โจมคนปุ๊บมันก็ตีแบบหมุนไปหมุนมาจนน่ารำคาญเท่าที่ผมเล่นมาแน่นอนว่าตอนกลางคืนปุ๊บมันจะมาแบบมันมาเป็นกลุ่มๆเลยถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นหลายคนนะเจอแน่นอนกลางคืนแบบไม่รอดแน่แต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนปุ๊บให้หลบอยู่ตรงที่มีธนาคารหรือตรงที่มีกรงเหล็กก็ตามอะกรงรั้วก็ได้อะยังไงดีหรืออยู่ในเมืองอันนี้ไม่เป็นไรถ้าอยู่ในรถไฟก็ต้องใช้หนังสือพิมพ์กันไว้ก่อนระมัดระวังอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผม ต่อมานะครับผมตัวซอมบี้ธนาคารตัวนี้แหละเจอได้แค่อ่าในเมืองเท่านั้นนะครับผมและจะมาปรากฏที่ต้นตนธนาคารเป็นราวค่าปุ๊บมันก็จะได้รหัสมาแต่ความสามารถของมันก็คือพอๆกับซอมบี้ตัวแรกกันเลยเขาแบบไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่ ตัวต่อมาซอมบี้ไซเกาะช้านะแต่ความอึดทนทนนี้มันค่อนข้างแบบกลางๆเลยคุณใช้ปืนพกยิงใส่เกาะปุ๊บเลือดแบบโดนคิดคิดนิดเดียวเลยเนี่ยแต่จุดอ่อนของซอมบี้ใส่เกาะนี้ถ้าเกิดว่ายิงตรงที่ไม่มีเกาะอย่างเช่นยิงขายิงตรงที่แบบตรงแขนก็ตามอะล้มเลยแน่นอนแม้กระทั่งถ้าเกิดเป็นใช้ปืน snipe ปุ๊บยิงสองทีตรงจุดเกาะเจาะเกาะอืมสบายเลยนะนั่นแหละต้องใช้อาวุธแนวโหดๆสักเท่านั้นถึงจะปราบมันมาได้เข้ามาซอมบี้ระเบิดตัวนี้แหละ
กูโดนเกลียน
ใครเจอตัวนี้ครั้งแรกอยู่ในเมืองก็ตามแล้วจะมีเสียงโพจุดระเบิดปุ้มให้นึกถึงตัว creeper ในจากเกม Minecraft ข้ามนี้ปุ๊บเจอแน่นอนเลยแบบสุ่มถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะไปเอาของต่างๆหน้ากากกับดาบก็ตามเนี่ยจะมีเสียงจุดระเบิดปุ๊บอันนี้ความหายนะมาเยือนเลยโดนใกล้ๆทีเดียวดับเลยหรือเลือดเกือบหมดตัวก็ตามนะตัวต่อไปครับก็คือซอมบี้ในอำเภอผมให้อยู่ตัวลุกขึ้นยืนเลยมันน้อยกันเลยนะพอๆกันเลยนะคือถ้าเกิดเจอแบบหนึ่งตัวบ้างสองตัวอันนี้ก็แบบพอแบบเบาลงแต่ถ้าเกิดความยิงแม่นนี่ แบบเหมือนซอมบี้ยิงตรงแบบ นักแม่นปืนจริงๆแต่ก็ไม่ค่อยโหดมากหรอกนะเลือดพอๆกับซอมบี้ธรรมดานั่นแหละต่อมาต่อมาซอมบี้ทหารนี่อันนี้จะเจอได้เฉพาะเป็นค่ายทหารผีเท่านั้นนะครับพอๆตัวนี้เลยแต่จะมากันเยอะด้วยเท่านั้นยังไม่พอครับมันจะมีทหารถือดาบมันก็แบบมาเป็นแก๊งอยู่แต่พอนับรวมนะตัวนี้มันก็ถือว่าแบบมันโหดไหมมันก็โหดอยู่แต่ถ้าเกิดว่าความยิงแบบต้องยิงระยะไกลเท่านั้นผมขอแนะนำว่าใช้ snipe จะดีกว่าอย่าใช้ปืนพกอันนี้ใครอยากจะบุกค่ายทหารนี่ก็ดูดีๆนะครับผมแต่แค่เจอแค่ทีเดียวเท่านั้นซอมบี้กัปตันตัวนี้นะครับผมพอไอตัวซอมบี้แบบธนาคารเป๊ะถ้าเกิดฆ่าตัวนี้ปุ๊บเราจะได้ขายได้เงินเลยความสามารถของมันก็คือพอๆกับถือดาบเป๊ะอย่างที่ผมกล่าวตัวซอมบี้ทหารนั่นแหละแต่ damage นี่ก็คือสามสิบเลยนะโหนี่แรงอยู่นิดนึง แต่มันเดินช้านะมันไม่ไม่วิ่งไวก็ตามและความสามารถของมันก็คือถ้าเกิดเราฆ่าปุ๊บมันจะ drop กุญแจขึ้นมาพอกุญแจสีทองขึ้นมาเข้ามาไขกุญแจตู้ปุ๊บเราก็จะได้พบกับปืนใหญ่และเงินแดงนั่นเองนะ อันนี้ก็คือทั้งหมดของตัว ซอมบี้กับปานะก็ถือว่าไม่ค่อยโหดแต่ก็ได้ของรางวัลซอมบี้วิทยาศาสตร์ตัวนี้ผมให้ระดับหมอลำเลยเจอและห้องแรกก็ตามเราจะต้องประกอบกันก่อนแล้วค่อยหมุนสับคันโยกปุ๊บและแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือซอมบี้จากวิทยาศาสตร์จะมาสามสิบห้าตัวเลย ผมขอแนะนำว่าใครที่มาหมุนตอนเย็นแล้วปรากฏว่าเอ่อ จะสู้กับตัวซอมบี้วิทยาศาสตร์เนี่ย บอกตรงๆว่ามันมาเป็นกลุ่มเป็นหมาหมู่เลยนะอย่าหมุนตอนเย็นปุ๊บไม่งั้นตอนคืนปุ๊บอันนี้คือต้องดูดีจำกัดเวลานะถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวอันนี้ระวังดีๆแต่ถ้าเกิดเล่นหลายคนเนี่ยไม่เป็นไรนะไวพอๆตัวซอมบี้นักวิทยาศาสตร์สองตัวนี้เป็นญาติกันเลยนะโจรภัยพิบัติระดับหมอลำเลย ตัวนี้นะครับก็ถือว่าแบบมันก็โหดอยู่นะมันมา สามสี่ตัวถ้าจะเจอได้เฉพาะช่วงที่มีแคมป์เล็กๆก็ตามหรือจะมาพร้อมกับตัวขี่ม้าป้อมปราการโจร แปดหมื่น เมตรแม้กระทั่งปืนลูกซองปืนสไนปืนพกก็ตายอ่ะอันนี้แหละต้องระมัดระวังดีๆนะอันนี้จะจบมัดเหมารวมเลยแต่ต้องยิงหัวมันถึงจะจบเลยโจรขี่ม้าถ้ามันมาเป็นกลุ่มๆแต่เช่นถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงข้างๆริมซ้ายริมขวาก็ตามแล้วก็มาขับรถไฟอยู่ดีๆปุ๊บยิงลูกโหปืนไหนก็ตามอ่ะยิงเข้าตรงแบบคนขับมันเจ็บจริงๆทางที่ที่เดียวที่สุดก็คือขับชนเลยครับผมนั่นแหละครับก็คือวิธีการรับมือตัวโจรขี่ม้านะแวมไพร์เจอครั้งแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับใครเคยเห็นคลิปที่ผมแบบชนะครั้งแรกเนี่ยบอกตรงไอ้ตัวแวมไพร์นี่ค่อนข้างแบบโดนเกียร์แล้วล่ะแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บโดนปรับโดน nerf ก็คือแบบไม่มีความสามารถ warp เลยแม้แต่นิดเดียวนะโอ้โหยิ่งไปกว่าแบบเป็นโกคูไปเนี่ยบอกตรงโอ้โห คือตัวนี้ควรจะอยู่ระดับโดนเกียร์แต่พอโดน nerf สยับเนี่ยอยู่ให้ระดับดูขึ้นยืนเลย คืองี้ครับผมตัวแวมไพร์เนี่ยมันเลือดเยอะก็จริงแต่มันจะเดินช้าก็ตามมันจะมาปรากฏเฉพาะใน map ปราสาทหรือไม่ก็ประจันสีเลือดก็ตามสองอันนี้แหละมันจะ มาเป็นกลุ่มๆก็ตามโหดนิดนึงแค่เลือดมันอึดถึกทนนิดนึงแค่นั้นเองครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ความโจมตีปุ๊บก็แรงอยู่พอสมควรเลยนั่นก็คือทั้งหมดของความสามารถของแวมไพร์นี้นะครับผมปากอันนี้ก็ถือว่าแบบมันก็เบาลงอยู่ก็ไม่ค่อยโหดหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามามาเป็นฝูงก็ตามนะใช้ปืนยิงอะไรก็ได้ตายนะเนี่ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นรถไฟไม่เป็นอันนี้ถือว่าโชคดีไป อันนี้ยังพอรับมือได้เลยนะครับผมแต่เราจะมาพูดถึงตัวหมาใหญ่มนุษย์หมาป่าละกันตัวนี้แหละครับผมมันจะมีรุ่นอัปเกรดตัวลูกเลยแต่พอมันมาแบบเป็นกลุ่มๆนี้นะโดนเกลียนเลยครับตัวนี้เนี่ยมันสายตาโคตรยาวเลยนะคือขับอยู่ๆรถไฟอยู่ดีๆปุ๊บเห็นไอ้ตัววิ่งมันมาจากไหนไม่รู้มามาแบบฆ่าผมโดยไม่รู้ตัวเลยแม้กระทั่งผมกำลังบุกบุกบ้านจุ๊บปุ๊บหมาตัวใหญ่ไม่รู้มันมาที่ไหนปุ๊บโอ้โหวิ่งเข้ามาหาตอนกำลังจะเก็บของอยู่พอดีปุ๊บโดนตุ๊บทีเดียวสองสามทีดับเลยถ้าเกิดไม่ใส่กอนะ
โอ้โห
ฉะนั้นใครที่เจอประเภทหมาป่านะมีวิธีรับมืออย่างเงี้ยครับผมถ้าเกิดว่าคุณอยู่บนรถไฟปุ๊บพยายามใช้อาวุธเดลตีนั่นแหละจบดีที่สุดอย่าใช้อาวุธมุปืนนะต้นเกมเด็ดขาดถ้าเกิดว่าช่วงหลังๆปุ๊บใช้อาวุธแนวโหดๆอย่างเช่นลูกซองปืนไฟฟ้าสองอันเนี้ยแนะนำเลยนะครับผมปืนสไนถ้าเกิดว่า คุณใช้อยู่ปุ๊บมันก็ยิงต้องยิงหัวเท่านั้นนะถึงจะเข้าถ้ายิงตรงตัวปุ๊บยิงแบบโอ้โหเบามากเลยแม้แต่ทีเดียวอันนี้นะครับคือใครที่เจอครั้งแรกนี่แบบอันตรายเลยนะครับผมฉะนั้นต้องหาที่หลบดีๆการปรากฏตัวของมนุษย์หมาป่าเนี่ยมันจะมีสองแบบด้วยกันก็คือจะเจอแบบแบบแบบสุ่มก็ตามแถวปราสาทรวมถึงประจันมืดเต็มดวงนั่นเองนะครับผมในปราสาทนี้โอ้โหมองตรงมันมาเป็นแก๊งเยอะที่สุดแล้วผมถ้าจำไม่ผิดประมาณสิบห้าตัวเปล่าถ้าไม่ไม่ผิดนะและแน่นอนว่าในปราสาทนั้นมันจะมาเต็มไปด้วยของต่างๆมีแวมไพร์คนแบบใช้เลยนะถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ๆนี่ควรเก็บเลยมีเงินแดงด้วยนะอันนี้ก็เหมาะดีสำหรับใครที่ชอบความท้าทายนะตัวต่อมาก็คือผีโครงกระดูกจะเจอถ้ำอยู่ดีๆปุ๊บแล้วคุณเป็นระเบิดมันปุ๊บเข้าไปเข้าไปข้างในปุ๊บมันจะสปอนเลยนะครับผมมันก็คือมันจะใส่หมวกแบบแก๊ปติดไฟฉายเลยนะครับผมมันจะไล่ตีเราถ้าเกิดว่ากลางคืนปุ๊บมันก็รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนละกัน อันนี้คือถึงแม้มันจะบ่งบอกว่าแบบเออมันเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บใช้ปืนอะไรก็ได้ยิงเข้าอันนี้ก็ถือว่ามันพอแล้วมือแต่ความน่ากลัวอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดในกลางคืนนี่อันตรายน่ากลัวมาก ผมไม่อยู่ตรงนี้เลยก็ไม่ค่อยแบบเจอบ่อยสักเท่าไหร่เจอเฉพาะแค่ถ้ำเท่านั้นนะครับผมตัวต่อมาผีติดไฟโอ้โหตัวนี้แหละความยากอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดใครที่เจอเล่นแมปที่มีโลกที่ถูกเผาบอกรับกันคืองี้ครับถ้าเกิดใครที่เล่นโหมดที่เป็นโลกที่ถูกเผาปุ๊บ เจอครั้งแรกนะคือมันจะวิ่งไวมากแล้วก็มันจะมาพร้อมแบบตัวติดไฟจริงๆมันมีพวกมอนต่างๆมันจะสุ่มแรนดอมติดไฟนะถ้าเอาเหมารวมทั้งหมดพวกผีต่างๆแบบอย่างเช่นผีวิ่งไวอ่ะอันนี้แหละความกลัวมันอยู่ตรงนี้แหละต้องยิงแบบหัวจนกว่าจะดับและที่แปลกกว่านั้นคือถ้าเกิดว่ามันมีฝนฝนน้ำมันอ่ะอ่าอยู่ปุ๊บและไอ้ผีตัวนี้มันจะตีเราปุ๊บจนกว่าเลือดแบบน้ำมันจะหมดเร็วเลยโอ้โหอันนี้แหละดูดีๆว่าแบบมีซอมบี้ผีติดไฟเปล่าถ้าเกิดหมดปกติกับในแมนมันเจอยังไงหรอคือเฉพาะที่มันมีตัว เป็นอัศวินถือขี่ม้านะเฉพาะตัวติดไฟเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดแบบตัวผีติดไฟวิ่งเร็วอันนี้แหละอันตรายมากเลยเลือดมันก็พอๆกับไอตัวซอมบี้ธรรมดานั่นแหละแต่มันจะต่างกันแค่แบบมันติดไฟเองไม่ใช่ติดหัวร้อนนะตัวต่อมาก็คือนักโทษครับผมจะมาเจอทั้งในคุกเท่านั้นนะครับผมผมให้อยู่ระดับนี้เลยลุกขึ้นยืนเลยตัวขี่ม้าสี่ตัวแล้วกันแบบหลากหลายก็ตามและแน่นอนว่าตัวนักโทษมันจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือนักโทษถือดาบนักโทษถือธนูสองตัวนี้ก็ไม่ค่อยแบบ เจอบ่อยเท่าไหร่นะแต่จะเจอแค่เฉพาะคุกน้ำนิ่งเท่านั้นถ้าเกิดจะไปแบบเอาของในปราสาทคุกน้ำนิ่งเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างดีๆนะ ถ้าเกิดว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหนหรอคือต้องยิงตรงที่ไม่มีใส่เกราะข้างใดข้างหนึ่งเท่านั้นนะครับผมถึงจะยิงเข้าประมาณสองทีดับนั่นแหละครับผมก็ไม่ค่อยโหดมากหรอก นั่นแหละก็คือความสามารถของนักโทษถือดาบและธนูนะครับผมถ้าเจอธนูปุ๊บมันจะแค่แบบใส่แค่หมวกแก๊ปอย่างเดียวนะไม่ใช่แบบหมวกหมวกกันน็อกอ่าแต่ไม่ใส่เกราะเลยแม้แต่ข้างเดียว อันนี้ก็ถือว่าแบบมันพอรับมือได้นะครับผม และตัวต่อมาก็คือบอสสามตัวที่เหลือข้างล่างเราบอสตัวแรกเทสลาบอสตัวแรกในเกม Dead Rails ผมให้ระดับโดนเกียนเลยแล้วกันตัวแรกนี่นะก็คือแบบความสามารถนี่บอกตรงมันเหนือกว่ามนุษย์ตั้งเยอะเลย ความอึดถึกทนนี่แบบระดับแบบค่อนข้างเยอะอยู่นะประมาณ ห้าพัน กว่าถ้าจะไม่ผิดนะและความคล่องแคล่วว่องไวเดินวิ่งเร็วโอ้โหวิ่ง speedrun นี่แบบไม่ต้องพูดถึงครับวิ่งกว่าแบบเท่ากับแบบป่าเป๊ะเลยนะครับผมแต่ตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะปล่อยสายฟ้าก้อนอุกกาบาตใส่เรานั่นเองคือถ้าเกิดว่าแบบกำลังจะบุกอยู่ช่วงท้ายปุ๊บแล้วมันปาอุกกาบาตใส่เราปุ๊บปุ๊บทีเดียวดับเลยนะฟังไม่ผิดมันโดนทีเดียวดับเลยครั้งแรกเลยอันนี้อันตรายนะต้องแบบใช้ที่เสาล่อฟ้าจะดีกว่าควรจะป้องกันไว้ก่อนและต้องใช้อาวุธหนักๆที่มันมันพอเป็นไปได้อย่างเช่นลูกซองปืนอะไรก็ตามนะผมยกให้เป็นปืนปืนไฟฟ้านั่นแหละจบเลยนะครับผมยิงประมาณห้านัดถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่กำลังจะได้แบบทำภารกิจ challenge ได้นะครับผมความน่าเกรงขามระดับหนึ่งเลยไททันกระต่ายโอ้โหตัวดีตัวนี้จะเจอเฉพาะในอีเวนท์ที่เป็นวันอีสเตอร์นะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบมันจะตัวไซส์ใหญ่กับตัวเทสลาก็ตามแต่ตัวนี้มันจะความคล่องแคล่วช้าแต่ความแปลกยิ่งกว่านั้นคือเลือดทั้งหมด หนึ่งหมื่น เลยทีเดียวนะครับผม damage นี้ก็ตีเท่ากับเทสลาถ้าเกิดมันขึ้นอยู่กับว่าแบบคุณใส่เกราะปุ๊บตีเกือบครึ่งหลอดแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใส่เกราะปุ๊บ one kill เลยนะครับผมผมขอไอตัวเทสลาเป๊ะเลยนะครับผมโอ้โห ใครที่กำลังจะเจอกับพีทีตัวนี้นะไม่อยากจะคิดถึงเลยนะและความที่พิเศษของมันก็คือมันจะปาไข่เสกมอนต่างๆแม้กระทั่งหมาป่าโจรก็ตามซอมบี้ก็ตามไอตัวนี้แหละต้องระวังดีๆนะครั้งแรกตอนที่ผมสู้ปุ๊บใช้ปืนไฟฟ้ายิงหลายทีปุ๊บมันไม่ตายเลยนะยิงสิบกว่านัดยิงกี่เข้าปุ๊บไม่ตายเลย กว่าจะปราบมันได้โอ้โหมันต้องมีวิธีหนึ่งก็คือต้องหาไข่เสกอ่ะมันจะมีไข่เล็กไข่ใหญ่แล้วก็ไข่แบบกลางๆแหละ ก็คือมันเป็นไข่ที่เป็นมิตรนั่นแหละช่วยตีลุมตีแหละแค่นั้นเองนะครับผมก็คือวิธีการเล่นปราบบอสตัวนี้แต่จะเจอเฉพาะในอีเวนต์โหมดพิเศษเท่านั้นแต่จะไม่เจอแบบโหมดปกติแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมนี่คือเป็นการเจอบอสตัวที่สองครั้งแรกที่ของผมที่แบบไปเจอนะและตัวสุดท้ายตัวน้องใหม่ตัวบอสคุกน้ำนิ่งผมให้อยู่ตรงนี้เลยคือไอตัวบอสคุกน้ำนิ่งเนี่ยมันมีความสามารถใหม่ก็คือมันยิงปืนใหญ่ก็จริงแล้วพอวิ่งเข้ามาใกล้ปุ๊บมันเลือดเราแบบลดลดขีดดีแล้วมันต่างกับเทสลาคือเทสลาตีแบบ one kill นะแต่ตัวเนี้ยมันจะตีแบบสกิดสกิดเลย มันเหมือนกับเลือดลดแบบอย่างแบบรวดเร็วเลยทีเดียวฉะนั้นตัวนี้ถึงมันจะวิ่งช้าแต่มันยิงปืนใหญ่นี่ก็เกือบแม่นพอสมเป็น mini boss ตัวแรกที่เราทุกคนจะต้องเจอแน่นอนในคุกน้ำนิ่งเลือดของตัวคุกน้ำนิ่งมันมีแค่ สามพัน เท่านั้นนะครับผมนั่นแหละก็คือทั้งหมดจัดระดับ tier list ใน Dead Rails ในเกม Roblox เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นนะครับผมก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงครับในการจัดอันดับนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดในคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผม Nine_SOM ต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกับคลิปใหม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมสวัสดีครับ